ได้เลขสองยืนคนที่สองเลขสามยืนคนที่สามจับยิงอยู่ตรงนี้ ครับแต่จากเข้านี่ผมจะเขียนว่าที่หนึ่ง ที่สองแล้วก็ รอบครับ
ออกได้ชุทีได้ออกได้
จะลำดับก่อนนะ
I would like to ask you ร่วมใจ very happy.
จับก่อนก็ได้ครับตัวนี้ไม่มีปัญหาจับดันจับก่อนก็ได้ ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่ง อย่าอย่าใส่อย่าใส่อย่าใส่
อ่าจับลำดับแล้วนะครับ อ่าร่มไทร I would like to see you happy number one. ใครได้ที่สองนะครับท่าดารายได้ที่สองใช่ไหมครับ ที่สาม บ้านม่วงได้จับที่สามนะครับ ต่อไปเป็นจับเข้ารอบนะครับใครได้ที่หนึ่งที่สอง และที่สามคนที่คนที่สามจะไม่มีจะมีคำว่าตกรอบแล้ว
ไม่ต้องรีบร้อนใจเย็นๆผมจะบอกว่าเมื่อทุกคนจับแล้วให้กำแล้วชูขึ้นเหนือศีรษะ กำขึ้นเหนือศีรษะนะครับพอผมนับหนึ่งถึงสามเปิดค่อยเปิดนะให้เปิดตกรอบทันทีโอเคไหม รับทราบกันนี้นะครับอย่าใจร้อนใจเย็นๆหนึ่ง มันจะมีที่ เวลาจับปั๊บชูขึ้นก่อนอย่าเพิ่งโอเพน
อ่า อ่า อ่า
เข้าใจนะครับอ่าพร้อม จับแล้วขึ้นนะอย่าเพิ่งโอเพน
อ่าอย่าเพิ่ง อ่าเปิดพร้อมๆกัน อ่าเพิ่งเดือดทอย
ดูไว้ดูไว้ ดูไว้ชูไว้ อย่าลอยเปิด ดูไว้ห้ามลอย
อ่าพร้อมๆกันนะครับโอ้ยใครตกก็เสียใจมากเลย อ้าวสองสาม โอ้ยได้ได้ได้แล้วบ้านม่วง โอ้ ยบ้านม่วงตกรอบนะ อ่า sorry about that. อ่า happy to you. อ่าเสียใจกับโรงเรียนบ้านม่วงด้วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่าเสียใจ ร่มไทรโรงเรียนกีฬานะครับเข้ารอบกับโรงเรียนท่านารายณ์ อ่า ท่านารายณ์ที่สองนะครับ อ้าว ร่มไทรได้ที่หนึ่งของสายนะครับ ร่มไทรได้ที่หนึ่งของสายโรงเรียนกีฬาท่านารายเป็นที่สอง เพราะฉะนั้น ที่สองของสายซี ท่านารายจะพบกับธรรมวร ที่หนึ่งสายซี อ่าที่หนึ่งสายซีร่มไทรหรือโรงเรียนกีฬานะครับพบกับพนิชการพังโคนนะครับ พบพนิชการพังโคนโอ้เสียใจกับท่านม่วงด้วยอาจารย์ ต่อสู้ฝ่าฟันมาเสียใจด้วยเพราะเนี่ย มันมีเกมแพ้ชนะตรงนี้ในตอนแรก ต้องกราบขออภัยท่านผมให้ไม่มีการจับฉลากนะผมให้นับลูกได้ลูกเสียแต่ทุกทีมไม่ยอม <laughs> ทุกทีมสิบสองเสียงมาโหวตเสียงกันให้มีการมีผลแพ้ชนะต่อแมตช์ เสียใจแทนโรงเรียนบ้านม่วงเลยนะครับ เอาให้กำลังใจบ้านม่วงยังจะมีกีฬาเขตพื้นที่นะครับ อาจารย์ยังมีกีฬาเขตพื้นที่ กีฬาเยาวชน เยาวชนแห่งชาติเพราะนั้นเตรียมซ้อมต่อไปเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว